อาชีพนี้รู้จักดีอยู่แล้วนะคะแต่ว่ามีการเปิดสอบบัตรวณิพก
โอ้ต้องมีบัตรด้วย
ใช่ค่ะหรือว่าข้อทานนั่นเองนะคะซึ่งทางด้านของจังหวัดชัยภูมิก็มีการเปิดสอบบัตรวณิพกนะคะนอกจากจะมีการสอบประวัติแล้วว่าเป็นยังไงบ้างก็ต้องมีการทดสอบความสามารถด้วยนะคะเขาบอกว่าต้องมีการทดสอบนะคะทั้งเรื่องของการร้องการรำให้ผ่านมาตรฐานการรับรองเพื่อที่จะได้รับบัตรอย่างถูกกฎหมายค่ะ
โอ ค่ะ
หมาไก่นางรถเต้นเนี่ยแต่เมียนขวนหายมาปบใจในวงกระดังองค์อินเจ้าเบิ้งผมเป่าเบิ้งผมเป็นเหล่ายังแล้วจังรอก็จะผูกยัดให้
เอาละค่ะคุณผู้ชมภาพและเสียงที่ได้เห็นนี้นะคะเป็นการเข้าทดสอบการเล่นดนตรีการร้องหรือการรำที่เป็นหนึ่งในการทดสอบของสำนักงานพัฒนาสังคมจังหวัดชัยภูมินะคะ เพื่อให้บัตรกับผู้ประสงค์จะประกอบอาชีพวณิพกหรือขอทานในจังหวัดชัยภูมินั่นเองค่ะ ทางด้านของนางนงนุชสุขาพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชัยภูมินะคะบอกว่านอกจากจะมีการทดสอบความสามารถแบบนี้แล้วนะคะทางสำนักงานก็จะต้องตรวจสอบคุณสมบัติอย่างละเอียดด้วยนะคะทั้งต้องไปดูในเรื่องของประวัติภูมิหลังสถานะทางสังคมสุขภาพร่างกายแล้วก็ความเป็นอยู่ด้วยนะคะว่าเข้าข่ายผ่านการทดสอบหรือเปล่าถ้าเกิดว่าผ่านการทดสอบแล้วทางสำนักงานก็จะมีการออกใบอนุญาตให้เพื่อนำไปแสดงต่อเจ้าพนักงานในพื้นที่ที่จะไปทำการแสดงความสามารถหรือไปขอทานในพื้นที่นั้นๆได้นะคะ ทางด้านของนางนะคะแก่นดำรงชาวอำเภอแก้งเคราะห์จังหวัดชัยภูมินะคะท่านนี้แหละค่ะก็สอบผ่านแล้วก็ได้รับบัตรประจำตัวนะคะก็ได้เล่าด้วยความรู้สึกดีใจนะคะบอกว่ารู้สึกดีใจมากเลยที่ตัวเองและเพื่อนเนี่ยจะได้เดินขอทานได้อย่างถูกต้องโดยไม่ต้องวิ่งหลบซ่อนเมื่อถูกเจ้าหน้าที่ตรวจค้นที่ผ่านมาก็บอกว่าตัวเองมีความวิตกกังวลอย่างมากเนื่องจากว่าตนเองและเพื่อนไม่มีอาชีพอื่นไม่มีที่ทำกินความรู้ก็เรียนจบแค่ป.4 ก็มีรายได้นะคะเมื่อแบ่งกันแล้วก็ตกประมาณคนละ 200-300 บาทก็จะพอเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้ไปวันๆก็รู้สึกขอบคุณภาครัฐที่ออกนโยบายนี้เพื่อที่จะมาช่วยเหลือคนจนนะคะ ก็เรียกได้ว่า ตอนนี้นะคะเรียกได้ว่าจะให้คนให้เงินเนี่ยก็ต้องมีความสามารถไปโชว์ไปแสดงให้ถูกต้องนะร้องรำทำเพลงนะคะเพื่อแลกกับเงิน